Hej hej. เก่งมากเด็กน้อย เก็บไป <laughs> ทำหน้ายิ้มยิ้มหน่อยสิ ยิ้มยิ้มหน่อยรับบุญนะ เฮ้ย
อย่าหน้าบูดหลาย
ยิ้มสวยๆใสๆกันทุกคนสิอ้าว ไอ้ฝาใส่หมวกผู้ใดนะ
ไม่รู้ใครให้หล่อนมา
อ๋อพี่อะไรนะ
For jeg elsker drag.
พี่ สองสาวเก็บอะไรคะ
อิซาเบลข้างบนก่อนลูก
เก็บพริก พริกหยวก อิซาเบลล่าเก็บข้างบนนี่ก่อน
เก็บข้างบนก่อนลูก
นี่นี่ใส่โทแมทอ่ะ
Hallo, er der nogen, der har
ฮัลโหล
อันฟ้าดูบ้าจัวดิสเกต
ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมล่ะ ฮัลโหล